สำหรับครูดีในดวงใจของผมที่ผมประทับใจคือคุณครูวิทยวัฒน์หอมกระจรนะครับ ซึ่งคุณครูนั้นเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับผมนะครับก็คือเก่งรอบด้าน มีความรอบรู้ มีความละเอียดรอบคอบ แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์นะครับ ซึ่งคุณครูก็ได้สร้างความประทับใจก็คือ หลังจากที่คุณครูจบการศึกษาปุ๊บคุณครูได้บรรจุข้าราชการครูผู้ช่วยเลยนะคะทำให้ผมเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะอยากเรียนเป็นครูแล้วก็ตั้งใจที่จะกระตือรือร้นศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลาครับ สวัสดีครับ ผมนายพัสราหอมกระจร นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาการประถมศึกษา คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับ
ค่ะ และดิฉันนางสาว sasithon chalangram นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาการประถมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์ครูดีมีคุณธรรมตอนนี้เราได้อยู่กับคุณครูวิทยวัฒน์หอมกระจรแล้วนะครับ ต่อไปนี้เราจะมาฟังบทสัมภาษณ์กันต่อเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้คุณครูแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายวิทยวัฒน์หอมขจรนะครับ ตอนนี้นะครับดำรงตำแหน่งเป็นครูคศ1นะครับณโรงเรียนวีรวัฒน์โยธินนะครับ
ค่ะ มาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะคะคำถามแรกนะครับ อาชีพครูเป็นอาชีพแรกที่คุณครูใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อสำหรับอาชีพครูนะครับที่จริงแล้วเนี่ยตอนเป็นเด็กมีความใฝ่ฝันอยากเป็นตำรวจนะครับ แต่น่าจะด้วยบุญวาสนานะครับได้มาเป็นครูเนาะตอนแรกก็ไม่คิดที่จะอยากเป็นครูนะครับ ก็เคยลองสอบนิติศาสตร์นะครับมราชภัฏสุรินทร์นะครับ ก็ได้นะครับ แต่แม่ไม่ให้เรียนนะครับบอกว่าทำไมไม่ไปเรียนถ้าเรียนนิติศาสตร์ทำไมไม่ไปเรียนรามคำแหงเนาะก็เลยสอบใหม่นะครับ สอบเอาครูเคมีนะครับ ก็ได้แล้วก็ได้เรียนนะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับจนได้มาเป็นครูทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ แล้วสิ่งที่ทำให้ครูประสบผลสำเร็จในตอนนี้เลยค่ะ คืออะไรคะ
ก็น่าจะเป็นการที่ครูเนาะเรียนจบมาก็ได้บรรจุครูเลย ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จในชีวิตของคุณครูนะครับเพราะตอนที่ครูสอบเนาะมันมีโครงการนะครับโครงการหนึ่งที่ชื่อว่าโครงการครูคืนถิ่นนะครับก็มีโครงการมาตอนปี4นะครับครูก็เลยนะครับลองไปสมัครสอบดูนะครับ ปรากฏว่าติดนะครับก็เลยได้มาบรรจุจนถึงทุกวันนี้นะครับ ซึ่งเนี่ยถือว่าเป็นความสำเร็จเนาะของคุณครูนะครับ
เรามาเริ่มที่คำถามต่อไปเลยนะครับ ประสบการณ์ในการทำอาชีพครูตั้งแต่จบการศึกษาเนี่ยนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ประสบการณ์ในการทำอาชีพครูเหรอครับก็ ประสบการณ์การช่วยเหลือดูแลนักเรียนเนาะโดยการใช้ระบบช่วยเหลือนักเรียนเนาะเด็กนักเรียนมีปัญหาอย่างนี้เราก็สามารถนะครับเข้าถึงนะครับแล้วก็ดูแลรักษาเด็กนะครับให้อยู่กับเรานะครับในโรงเรียนของเราเนี่ยได้เนาะให้เด็กเนี่ยไม่ออกนอกระบบนะครับอย่างเช่นเด็กขาดเรียนนานอย่างนี้เราก็สามารถนะครับตามบ้านนะครับตามหาเด็กนะครับได้นะครับก็ให้กลับมาโรงเรียนได้อย่างเป็นปกติ อันนี้ก็คือประสบการณ์นะครับที่ คิดว่าโอเคนะครับในการประกอบอาชีพครูนะครับเพราะอาชีพครูก็ถือว่าอยู่กับเด็กคลุกคลีกับเด็กเนาะ ดังนั้นสิ่งที่ครูคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีก็คือการช่วยเหลือดูแลเด็กนั่นเองนะครับ
ค่ะแล้วอย่างรูปแบบวิธีการสอนเทคนิคหรือขั้นตอนที่ใช้สอนเป็นประจำนี่คืออะไรคะ
สำหรับเทคนิคการสอนเนาะ วิชาก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคุณครูเนี่ยสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ วิชาที่คุณครูสอนก็คือใช้หลักการสอนแบบ 5E นะครับก็คือมีขั้นแรกก็คือขั้น สร้างความสนใจก็คือให้เด็กเนี่ยอยากเรียนเนาะในเนื้อหานั้นๆสองก็คือขั้นสำรวจและค้นหา ให้เด็กเนี่ยได้ทำการทดลองนะครับออกแบบการทดลองต่างๆ เพื่อตรวจสอบสมมติฐานนะครับส่วนขั้นที่ 4 ก็คือขั้นที่ 3 ก็คือขั้นอธิบายและลงข้อสรุปก็คือนำสิ่งที่เราได้ทดลองเนี่ยมาอธิบายตรวจสอบนะครับสมมติฐานว่าถูกต้องไหมนะครับส่วนขั้นที่ 4 ก็จะเป็นขั้นขยายความนะครับขยายความรู้นั่นเองก็คือนำความรู้มาขยายประยุกต์ใช้ยังไงในชีวิตประจำวันและขั้นสุดท้ายก็คือขั้นประเมินว่าเด็กเนี่ยวิชาคาบเรียนนี้ชั่วโมงนี้เนี่ยเขาได้อะไรบ้างนะครับเราอาจจะทำเป็นตั๋วออกนะครับหรือ e-ticket นะครับในการรู้ว่าเด็กเนี่ยได้อะไรบ้างในวันนี้คาบนี้เราก็จะสามารถรู้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ
ค่ะต่อมานะคะแล้วคำถามนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยนะคะเนื่องจากนอกจากภาระอื่นๆที่นอกจากการสอนแล้วคุณครูยังมีภาระทางด้านอื่นๆที่ควบคู่กับการสอนอีกไหมคะ
ก็มีนะครับเพราะว่าครูเนาะไม่ได้แค่สอนอย่างเดียวนะครับครูก็จะมีนะครับภาระหน้าที่ในการเป็นที่ปรึกษานะครับเด็กนะครับช่วยเหลือดูแลนะครับการเรียนนะครับของนักเรียนนะครับปัญหาต่างๆครับอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่หลักหน้าที่หนึ่งก็คือหน้าที่ครูที่ปรึกษานะครับของคุณครูเนี่ยเป็นครูที่ปรึกษาระดับชั้นม.4/4 เนาะก็จะดูแลทุกอย่างนะครับการแต่งกายระเบียบนักเรียนมาเข้าแถวเด็กคนไหนขาดเรียนไม่มาเรียนนะครับเราก็จะสามารถติดตามนะครับแล้วก็ดูแลเด็กได้อย่างใกล้ชิดนะครับอันที่สองก็คืองานฝ่ายกิจการต่างๆเนาะอย่างครูก็คืออยู่งาน ประกันคุณภาพภายในสถานศึกษานะครับก็การทำซาโรงเรียนนะครับพวกนี้เนาะอันนี้คืองานนอกเหนือจากการสอนนะครับ
ค่ะแล้วส่วนใหญ่ปัญหาหรืออุปสรรคในการเรียนการสอนนะคะคืออะไรบ้างคะแล้วคุณครูมีวิธีแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรคะ
อุปสรรคในการปัญหาในการเรียนการสอนนะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก่อนอื่นต้องบอกว่าเด็กที่นี่เนาะก็คือเป็นเด็กที่ ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้เก่งมากจนเกินไปเนาะก็จะเป็นเด็กที่แบบ ปานกลางๆนะครับซึ่งการเรียนการสอนของเขาเนี่ยเขาก็จะช้านะครับช้ามากนะครับดังนั้นเราก็ปัญหาก็คือนะครับ เด็กเนี่ยเราจะทำยังไงให้เด็กเนี่ยเขาเรียนรู้นะครับแล้วก็พัฒนานะครับศักยภาพของเขาเนี่ยให้ออกมาให้มากที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยปัญหาก็คือเราจะต้องคิดว่าเราจะทำยังไงนะครับให้เด็กเนี่ยเขาได้แสดงศักยภาพของเขาเนี่ยออกมาให้มากที่สุดครับ ก็คือดังนั้นครูจะต้องมีนวัตกรรมต่างๆนะครับต้องคิดนวัตกรรมนะครับต้องสร้างนะครับทำวิจัยในชั้นเรียนนะครับเพื่อนำมาแก้ปัญหานะครับพวกเหล่านี้นะครับอันนี้ก็คืออุปสรรคนะครับในการเรียนการสอน
ครับเรามาดูคำถามต่อไปกันเลยนะครับ ก็คือแล้วคุณครูใช้หลักปรัชญาหรือหลักคุณธรรมในด้านใดในการดำรงชีวิตในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในการดำรงชีวิตนะครับในอาชีพครูเนาะครูก็จะใช้หลักคุณธรรมก็คือพรหมวิหารสี่นะครับ ก็คือมีหลักเมตตากรุณามุทิตาแล้วก็อุเบกขานะครับอันแรกเลยนะครับเมตตาก็คือครูเนี่ยอยู่กับศิษย์เนาะเราจะต้องให้ความรักความอบอุ่นนะครับแก่ศิษย์เปรียบเสมือนเป็นพ่อนะครับของลูกศิษย์นะครับคนหนึ่งนะครับดูแลเขานะครับใส่ใจเขานะครับส่วนอันที่สองนะครับกรุณานะครับเราจะต้องมีความนะครับเห็นอกเห็นใจต่อลูกศิษย์นะครับ ช่วยเหลือต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะครับ ส่วนที่3นะครับมุทิตานะครับเมื่อลูกศิษย์ของเราเนี่ยจบออกไปได้ดีนะครับเราก็จะมีความยินดีนะครับยินดีด้วยนะครับที่เขาได้ดีนะครับส่วนอันสุดท้ายเลยนะครับ อุเบกขานะครับอุเบกขาก็คือวางใจเป็นกลางครับเราจะต้องไม่มีศิษย์รักนะครับศิษย์ชังนะครับเราจะต้องวางตัวเป็นกลางนะครับรักศิษย์เท่าเทียมกันนะครับไม่ลำเอียงนะครับอันนี้ก็คือหลักธรรมที่คุณครูดำรงนะครับในการเป็นครูครับทุกวันนี้นะครับ
ค่ะและสุดท้ายนะคะอยากให้คุณครูนะคะฝากอะไรถึงคนที่จะมาทำอาชีพครูในอนาคตหน่อยค่ะ
อยากจะฝากถึงนะครับน้องๆนะครับคนที่อยากมาประกอบอาชีพครูนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าอาชีพครูนะครับเป็นอาชีพที่เป็นแล้วไม่ได้ร่ำรวยนะครับ อาชีพครูก็คือเป็นอาชีพที่สร้างคนสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่นะครับซึ่ง สังคมของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไงนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับครูนะครับเปรียบเสมือนว่าครูเนี่ยก็คือเป็นแม่พิมพ์ที่เขาพูดกันเนาะเป็นแม่พิมพ์ของชาติมันจริงนะครับสังคมจะเป็นอย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับคุณครูที่จะอบรมสั่งสอนเขานะครับและอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าการที่ความสำเร็จของครูที่จริงแล้วนั้นเนี่ยก็คือการที่เราเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยที่เขาไม่มีอะไรเลยนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยเขาสามารถนะครับยืนนะครับด้วยขาของตัวเองได้ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตนะครับอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขนะครับนี่คือ ความสำเร็จของอาชีพครูนั่นเองครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณครูวิทยาของขจรมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับจากการที่เราได้สัมภาษณ์คุณครูวิทยวัฒน์หงส์กระจรไปแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่าข้อคิดที่คุณครูวิทยวัฒน์ได้ให้กับเราในช่วงท้ายนั้นเป็นข้อคิดที่ดีทีเดียวแล้วก็มีหลักธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งหลักธรรมที่คุณครูวิทยวัฒน์ได้นำมายึดใช้ในชีวิตประจำวันก็คือ หลักพรหมวิหารสี่ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของคนที่จะประกอบวิชาชีพครูนั่นเองนะครับแล้วก็ คนที่จะเป็นครูได้นั้นจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับศิษย์นะครับแล้วก็ ส่งเสริมศิษย์แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับศิษย์ที่จะเพราะว่าการที่เด็กเป็นอย่างไรให้ดูได้จากที่ครูนะครับนั่นแหละคือสิ่งที่ครูวิทยวัฒน์ได้ฝากไว้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ นอกจากอาจจะเป็นรูปแบบเทคนิควิธีการสอนที่จะนำมาปรับใช้แล้วนะคะ ก็จะนำเอาหลักคุณธรรมก็คือพรหมวิหารสี่ที่คุณครูท่านนะได้กล่าวมานะคะนำมาปรับใช้และที่สำคัญเลยก็คือ จะนำเอาความที่เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นพยายาม มีความตั้งใจแน่วแน่ที่อยากจะพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีของสังคมอีกด้วยค่ะ